สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะครับ มื้อนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ เผาถ่านเนาะครับโดยถัง200ลิตรครับ ไว้ใส่ในครัวเรือนเนาะครับ ก็ไม้ก็เป็นไม้ยางพาราครับ ที่หาตามไร่ตามสวนล่ะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ขุดเป็นหลุมเนาะครับไว้ที่จุดไฟอยู่ด้านล่างครับ ไม้จะเป็นไม้ยางพาราครับที่ผมตัดไว้แล้วครับ ที่มันหักมันโค่นลงมาครับ ว่าไม้ยางพารา สิเป็นถ่านดีบ่ครับ ครับไปตามไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ ครับหลังจากที่เราขุดหลุมที่จุดไฟแล้วครับเราก็เอาถังขึ้นตั้งครับ รูปแบบลักษณะจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ จะมีที่จุดไฟอยู่ด้านล่างครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาไม้ครับ ที่เราตัดไว้แล้วครับ เป็นไม้ยางล่ะครับ เอาขึ้นมาเรียงใส่ถังครับ การเรียงก็ในขั้นตอนแรกเราก็จะเรียงในแนวตั้งเนาะครับเนาะ ใส่เข้าไปให้มันเต็มถังครับ ครับต่อไปเราก็เรียงในแนวนอนครับ เรียงใส่ไปจนกว่ามันจะให้มันเต็มถังนะครับจัดเรียงให้มันได้หลายเท่าที่จะใส่ได้เนาะครับ ไม้ก็จะเป็นไม้ แห้งนำครับไม้ตายหมาดนำครับ เอามาเรียง สมกันครับ ครับหลังจากเรียงแล้วครับ ลักษณะจะได้แบบนี้ครับเต็มถังพอดีครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ จะ ปิดฝาครับ แล้วก็ จะจุดไฟอยู่ด้านล่างครับ ที่จุดไฟครับอยู่ด้านล่างครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จุดไฟครับ จุดไฟก็ใช้เวลาบ่โดนปานใดครับ เป็นไม้แห้งเนาะครับ ก็จะมีควันขึ้นออกมาเนาะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 กว่านาทีก็ติดแล้วครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปคือมาเบิ่งวิธีการสังเกตว่า ถ่านเฮาไหม้ เสร็จแล้วก็คือควันเพิ่นจะบ่มีครับ ควันขาวเพิ่นจะบ่มีครับ ควันจะบ่มีลอยขึ้นเนาะครับ ก็ถือว่าปิดได้ครับ เฮาก็จะปิดเตาไว้ครับ วิธีการปิดเตาครับ เอาผ้า ส่วนผมจะเอาผ้าใส่ดินครับ ชุบน้ำให้เปียกครับ เอามาปิดข้างบนไว้ครับ ส่วนข้างล่างเราก็เอาดินถมเลยครับ ปิดไว้เลยครับ แล้วเราก็ มารอลุ้นกันว่า เย็นแล้วถ่านเราจะเป็นจั่งใดเนาะครับ ครับ หลังจาก เตาถังเฮาเย็นแล้วครับ เฮาก็จะมาเบิ่งผลงานเนาะครับ ว่าการเผาไม้ยางพาราจะเป็นถ่านดีบ่ครับ ครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ ครับ ถังแรกครับ เป็นแท่งอย่างดีเลยครับ แท่งอย่างงามเลยครับ ก็ ถังหนึ่งจะได้ถ่านอยู่ประมาณสอบยูเรียครับ บ่ต่ำกว่าสอบยูเรีย ใหญ่ๆเลยครับ เป็นแท่งอย่างงามครับ ครับ ถังที่สองครับ มาเบิ่งถังที่สอง นำกันครับ ถังที่สองก็เป็นแท่ง งามคือกันคือเก่าครับ นี่คือถ่านจาก ไม้ยางพาราเนาะครับ ที่มันหักมันโค่นแล้วเนาะครับ เอามาเผา ไว้ใช้ในครัวเรือนเนาะครับ เป็นการประหยัดไปนำครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ พ้อกัน คลิปหน้ามื้อหน้า สวัสดีครับ